สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมกราคม 2565 นะคะ ไพ่อันนี้อาจารย์สับลาธิษฐานขอครูบาอาจารย์ไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราดูกันว่าในเดือนมกราคมนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังกันบ้างนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบจะต้องเสริมต้องแก้อะไรกันบ้างนะ ไพ่เศียรที่ได้ของคุณเป็นเศียรพระแม่กาลี นะปางมหากาลีนะเพราะว่ามีสามหน้านะคะ อันนี้เป็น พระราหู อันนี้เป็นเศียรของพระพรหมนะคะ คนวันอาทิตย์นะในเดือนมกราคมนี้ อาจารย์อยากจะให้ คุณพยายามถือศีลสวดมนต์เยอะๆถ้ามีโอกาสที่จะสามารถไปบวชชีพราหมณ์ได้สัก3วัน ก็ควรทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเสริมดวงตั้งแต่ต้นปี หรือว่าจะสวดมนต์ข้ามปีก็ได้ หรือถ้าใครไปวัดไม่ได้ ก็ควรที่จะถือศีลภาวนาอยู่ที่บ้านให้ครบสัก3วันนะ จะเป็นถือศีล5หรือศีล8ก็ได้คุณควรทำนะคะ เพราะว่าในเดือนมกราเนี่ย คุณอาจจะต้องวุ่นวาย กับ ญาติพี่น้อง หรือว่าคนใกล้ชิด หรือว่าบริวารที่สนิทใกล้ชิด อาจจะมีปัญหาเรื่องมีปากมีเสียงกันนะคะ ในเรื่องต่างๆนานาของคุณน่ะนะคะ อาจจะทำให้เราแบบ กินใจกันด้วยคำพูดนะคะ นี่ต้องระวังให้มากเลย แล้วมันจะเป็นการสร้างศัตรูขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นะคะ อาจารย์ก็อยากจะให้บวชสัก3วันปิดวาจาไปเลยก็ได้ คนวันอาทิตย์คนไหนที่อยู่บ้านคนเดียวไม่มีแฟนนะคะ นะ หรืออยู่คอนโดอยู่พาร์ตเมนต์คอนโดสบายมากนะ หยุดงานเลยนะคะทำงานอาจจะหยุดติดกันสัก3วัน อยู่คนเดียวมันนั่นแหละ ก็เท่ากับเราปิดวาจาแล้วนะคะ เราไม่เจอใครปิดเครื่องมือสื่อสารหรือทำอะไรได้ ที่สามารถไม่รับรู้โลกภายนอกเอาจริงๆเต็มๆให้ศีลครบเลยนะคะ ก็จะมาเสริมดวงแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องศัตรูกับเรื่องวิวาท เรื่องวาจานี้ได้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นการที่ทำให้คนวันอาทิตย์ใจเย็นลงด้วยนะ แล้วพอเวลาออกกลับไปทำงานอีกทีเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ ใครที่จะมายุแย่ยุแยงเรา หรือว่าที่จะมาสร้างปัญหามาเป่าหูเราอะไรพวกนี้เราจะมีความแบบ หนักแน่นนะคะ จะไม่คล้อยตามไปกับสิ่งพวกนี้ คนวันอาทิตย์นะอาจจะเจอคนที่ยุแยงตะแคงรั่วแบบใส่ใครใส่ความอย่างเงี้ยให้เรามองฝั่งหนึ่งไม่ดี มองคนใกล้ชิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้นะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะมีคนมายุแยงตะแคงรั่วเรา นะแล้วทำให้เราเข้าใจผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก่อให้เราเกิดศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะเพราะว่าคนที่มาพูดเนี่ยอาจจะไม่หวังดีกับเรา เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงให้ถือศีลนะแล้วพยายามแผ่เมตตาให้กับญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานของคุณ นะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง เป็นหัวหน้าเราคุณให้ไปให้หมดเลยแล้วอธิษฐานแต่สิ่งดีๆนะคะ เรื่องพวกนี้มันก็จะพลิกชะตาชีวิตในเดือนมกราคมนี้ได้นะคะนะให้คนวันอาทิตย์ระวังเรื่องนี้เป็นสำคัญนะคะ ส่วนเรื่องอันอื่นยังไม่โดดเด่นในไพ่ชุดนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องคำพูดมากๆนะคะ แล้วก็พยายามใส่บาตรถือศีลนะคะเอาละค่ะ อาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าบอกเหตุผลแล้วก็บอกวิธีแก้ไขของคนที่เกิดวันอาทิตย์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็อะไรที่มีอุปสรรคที่จะเข้ามาภายในเดือนมกราคมนี้ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ฟันฝ่าไปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณค่ะ